ศูนย์เนี่ยต้องมาก่อน8:30มาประมาณ8 โมงกำลังสวยเลย ของผมเนี่ยอยู่คิว2นะตอนนี้8:20 3 5ตอนนี้มี5 คันแล้ว ก็บอกสมัยก่อน เศรษฐกิจดีๆก็บอกตอบป่านนี้นะถ้ามาสายนี่คิวที่10คิวที่11แล้ว หมายถึงว่าเราอยู่คิวมา8 โมงเนี่ย เราก็จะได้คิวแรกเลยคิวแรกมันจะเข้าไปประมาณ3 หรือ 4 คันเราก็จะได้คิวแรกจะได้ทำก่อน แต่ถ้าคุณอยู่คิว2คิว3คิว4คิว5เนี่ยยาวเลย นี่คือเทคนิคนะเอารถเราเข้าศูนย์เนี่ยต้องมาก่อนเวลาสัก ครึ่งชั่วโมงกำลังดีเราก็จะได้คิวแรก นะ เราก็จะได้ซ่อมก่อน เนี่ย แป๊บเดียวเนี่ยเห็นไหมจอดเต็มแล้วโอเค โชคดีฮะ
ตามไปลงไป